สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวกับป้าปูเหล่าค่ะวันนี้ วันนี้ป้าปูนำเสนอเมนูง่ายๆค่ะ วันนี้ป้าปูได้อันนั้นปลาส้มฟักมาค่ะ ปลาส้มฟักจากลพบุรีป้าปูสั่งมากินนี่คือรอบที่สองแล้วป้าปูสั่งมาจากแอปซีซอมนะคะป้าปูชอบกินแหนมถึงส่วนมากส่วนใหญ่แล้วมันจะมีแต่แหนมหมูไงป้าปูก็เลยสั่งแหนมปลามากิน วันนี้ป้าปูกินกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งเองผักก็มีนิดหน่อยค่ะ มีลูกแตงกับ ต้นหอมแล้วก็รีปลีค่ะ มากินกับเราค่ะ กินง่ายๆกันนี่วันนี้ กินข้าวเหนียวเท่าไหร่ดีวันนี้ หนึ่งปั้นแค่นี้พอไหม <laughs> ป้าปูกินข้าววันละมื้อค่ะตอนนี้ กินวันละมื้อพอ กินมาก น้ำหนักเยอะ อ้ำ ตามด้วยแหนมค่ะ ร้อยค่ะ อร่อยมาก ร้อนนี่ตายนี่ ร้อนเนื้อเต็มเลย แค่ปิ่นแต่เดี๋ยวออกไปทำธุระแล้ว ป้าปูอีเวนต์เยอะแต่ละวัน แต่เดี๋ยวป้าปูออกไปส่งเคยหอมให้ลูกค้าเรียกว่าวันอาทิตย์ออฟฟิศเขาปิด ซึ่งป้าปูจัดส่งวันนี้ค่ะทุกออเดอร์ที่สั่งมาของเมื่อวานนะนะ เดี๋ยวป้าปูจะส่งวันนี้พร้อมกันหมดเลยค่ะ รอกินได้เลยค่ะ เคยหอม เพราะว่าส่งของเสร็จไปธนาคารจะเอาของแม่หลานสาว หลานสาวก็ลืมของแม่ที่บ้าน ชุดพละลืมค่ะ ก็เลยต้องเอาไปให้เขาตัวเดียว เคยหอมป้าปูส่งจันทร์ถึงเสาร์นะคะ วันอาทิตย์หยุดหนึ่งวัน ออฟฟิศเขาปิด ของป้าปูส่งแบบด่วน บางทีอยู่จังหวัดไกลๆนี่แค่ 2 วันก็ได้กิน มันส่งวันนี้แต่เช้าถึง ไม่เกิน 3 วันค่ะ เร็วมาก เคยป้าปูตำน้ำพริกได้ แกงได้ผัดข้าวได้ผัดลูกตอได้ จุ่มลูกม่วงได้ทำน้ำปลาหวานได้ แต่ใครเอาไปทำอะไรกินได้หมดค่ะ นี่ที่ป้าปูจะส่งวันนี้ <coughs> ลูกค้าเก่าหลายเจ้าค่ะ ที่สั่งไปแล้วสองสามปุกรอบก่อนหมดแล้วก็สั่งไม่แล้วคนหนึ่งสองสามปุกแล้วลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าหลายเจ้าวันนี้ลูกค้าไม่ก็มี ร้อน ได้กินเมนูแต่อยากกินก็บายใจนี่ค่ะ อะไรก็ได้ป้าปูป้าปูเป็นคนกินง่าย ถูกแพงไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่าเรากินแล้วเราชอบไหมเราร้อยไหม กินแล้วเอ็มไหมแค่นั้น ป้าปูคนกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ อร่อยมาก ใครอยากกินลอง เข้าไป search ดูเลยค่ะ ในแอปที่ซอมกินร้อย ป้าปูไม่ได้มีค่าโฆษณาแล้วหรอกแต่ว่าคือร้อยก็คือร้อยนะ เพื่อใครอยากกินแบบป้าปู ป้าปูสั่งมากินสองครั้งอ่ะเดี๋ยวก็จะสั่งต่อละ ไม่แพง ร้อยมาก ถ้าใครที่ชอบกินแหนมนะถึงว่าไม่กินหมูนะสั่งเลย แหนมปลา ปลาส้มฟัก น้ำหนัก1 กิโล ราคาดีด้วยค่ะ ไม่แพง